สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเคล็ดลับความสวยหน้าใสหน้าเด้งหน้าเด็กนะคะสามหน้าแล้วนะคะในส่วนประกอบของตัวนี้แย้วนะคะนี่คือนะคะเซตออร่าหน้าเด็กหน้าเด้งหน้าใสนะคะ ในส่วน ประกอบของ3ตัวนี้นะคะตัวมาร์กหน้าตัวเจลล้างหน้าแล้วก็ตัวที่สำหรับขัดหน้าคุณรู้ไหมใน3ตัวนี้ประกอบไปด้วย3หลักใหญ่ๆนะคะคือส้มสีเลือดช่วยขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก 2 ว่านหางจระเข้ช่วยบำรุงให้หน้าคุณชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนะคะข้อที่3นะคือส่วนผสมของสารสกัดจากดอกดาวเรือง ช่วยอะไรคะช่วยลดการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้น คุณต้องล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าของเรา 1 แทนสบู่นะคะทำให้หน้าคุณชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะคะ ข้อที่2คุณจะต้องนะคะ คุณจะต้องอะไรคะบำรุงหน้านะคะตัวนี้จะมีผงทองคำเข้าไปด้วยทำให้หน้าคุณเขาเรียกฮะ ขาวกระจ่างใสนะคะส่วนตัวต่อไปตัวนี้สำคัญมากนะคะคุณจะต้องเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกเพื่อให้หน้าคุณขาวกระจ่างใสขัดแค่วันอาทิตย์ละ1หรือ2ครั้งแค่นั้นนะคะจะให้ดูตัวอย่างของตัวนี้ ใหญ่มากคุณคิดดูขวดหนึ่งนะคะหลอดหนึ่งขนาดนี้คุณจะใช้กี่เดือนพี่ว่าจะน้อยๆ3เดือนนะคะ3เดือนแน่นอนวนๆออกมาเป็นขี้ไคลเลยนะคะเป็นขี้ไคลขี้คุณแหละนะคะโอเควันนี้เราอยากบอกคุณว่า3ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 2,370 บาทคุณคิดดู1 2 เดือน 3 เดือน แน่นอน 1,000,000%ราคานี้คุณหาซื้อได้ที่ไหนขวดใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นะคะกลิ่นหอมของส้มสีเลือดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทดลองใช้ทักมาเลยค่ะนะคะเดี๋ยวที่พี่จะแปะ ID Line ไว้ให้นะคะว่าทุกคนอยากสนใจทักมาแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย ทำไมมันถูกขนาดนี้เฮ้ยทำไมมันใช้ดีขนาดนี้นะคะไม่รู้จะบอกยังไงหน้าคุณจะใสกิ้งเลยโอเคไหมนะไปแล้วค่ะ